กลิ่นฉี่กลิ่นอึของน้องแมวส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ใช่ไหม หลายๆคนนะคะ พบเจอปัญหานี้ แต่สำหรับบีนะคะบีมีเคล็ดลับค่ะ นี่เลยค่ะถ่านดับกลิ่นทรายแมว Zandycat กลิ่น charcoal ตัวนี้คือต้องซื้อพกติดบ้านไว้ตลอดเลย เพราะเขานะคะสามารถช่วยลดกลิ่นอับ ดูดซับความชื้น อีกทั้งช่วยลดกลิ่นอับชื้นของปัสสาวะจากทรายแมวได้ด้วย วิธีใช้นะคะง่ายมากๆเลย แค่เททั่วทรายแมว เขาก็สามารถลดกลิ่นอับกำจัดแบคทีเรียในทรายแมวได้แล้ว ของเขานะคะก็จะเป็นแท่งสีดำเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ หรือว่าบ้านไหนนะคะที่ส่งกลิ่นรบกวนบ่อยๆ เราก็สามารถเติมเม็ดดับกลิ่นเป็นประจำเมื่อทรายแมวเริ่มมีกลิ่นแบบนี้ได้เลยค่ะ อีกเหตุผลหนึ่งเลยนะคะ ที่เลือกใช้ถ่านดับกลิ่นทรายแมวของ Zandycat เพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ติดอุ้งมืออุ้งเท้าน้องแมว เวลาน้องแมวเนี่ยทำธุระเสร็จแล้ว และเดินออกมาวิ่งเล่นภายในบ้านเนี่ยจะทำให้บ้านของเราค่ะ ไม่แปะเปื้อนด้วยทรายแมวอีกด้วย ตัวนี้สามารถใช้ได้กับทรายทุกประเภทเลยค่ะสำหรับบ้านไหนที่มีปัญหาทรายแมวกลิ่นไม่พึงประสงค์แบบนี้ อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะ กับถ่านดับกลิ่นทรายแมวจาก Zandycat บอกเลยค่ะว่าถ้า happy น้องแมวก็ happy ค่ะ